สวัสดีครับ ผมสไปร์นะครับ จาก HYPE TRAIN นะครับ วันนี้ก็จะมาชี้แจงความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีที่ผมและก็ครอบครัวถูกค่ายเก่าฟ้องร้อง 14 ล้านบาทนะครับ ก็มาถึงวันนี้นะครับ คดีก็จบลงด้วยการที่ค่ายเก่ายอมถอนฟ้องร้องให้กับผมและก็ครอบครัวนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอบคุณค่ายเก่าที่เคยมอบโอกาสให้กับผมนะครับ ขอบคุณพี่ทนายเจมส์นะครับ ที่ช่วยดูแลคดีของผมจนจบลงด้วยดีนะครับ แล้วก็ขอบคุณครอบครัวพี่นีโน่นะครับ ขอบคุณ HYPE TRAIN นะครับ ที่พาผมมาถึงจนจุดนี้ แล้วก็สนับสนุนผมมาโดยตลอด ดูแลผมอย่างดีมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณพ่อกับแม่ผมนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคน แฟนเพลงทุกคนนะครับ ที่เห็นข่าวของผม แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ แล้วก็ติดตามข่าวของผมกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ พี่ๆทุกเพจเลยนะครับ ที่เอาเรื่องราวของผมไปตีแผ่ให้กับพี่ๆนักร้องคนอื่นเป็นอุทาหรณ์นะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ทำเพลงอยู่ตลอดนะครับ อยากให้ทุกคนเข้าไปติดตามฟังเพลงผมนะครับ ที่ YouTube HYPE TRAIN Official นะครับ ผมก็พยายามจะทำผลงานที่มันดี แล้วก็ให้ทุกคนฟังแล้วรู้สึกว่าพักผ่อนใจสบายใจอยู่ตลอด ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามข่าวของผมแล้วก็ครอบครัวนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามผลงานของผมอีกเรื่อยๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ